ค่ะ อ่า เชื้อเห็ดระโงกได้แล้วเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจน่ะ สอบถามเข้ามาได้เด้อค่ะ ของเพจอ้ายโตโน่
ลูกชายกบคน
ลูกชายกบคนบึงกาฬค่ะ
ครับโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้หัวเชื้อเฮาพร้อมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการทดลองกรอกไว้ประมาณร้อยกว่าขวดนะครับ อันนี้เอ่อพร้อมจำหน่ายแล้วครับ
พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ
คือหัวเชื้อตัวนี้จะเป็นถังแรกที่เข้มข้นที่สุดครับ น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนะครับอ่าสนใจ หรือคนที่คนที่จองไว้แล้วได้ล็อตนี้เป็นล็อตแรกอยู่แล้วครับจังใดเอ่อผมก็สิทักแชทไปหาให้เฮากรอกเสร็จแล้วเนาะครับอุ้ยเข้มข้นคักอีหลีครับ เบิ่งสีของ
เห็นแล้วค่ะ
เบิ่งเบิ่งสีของอันน้ำเชื้อเห็ดหัวเชื้อเห็ดครับป๊อดงามอีหลีครับ ตอนที่เฮาเปิดถังที่แรกนะครับ เชื้อขึ้นเต็มทั้งหน้าถังคนลงไปแล้วอู้สีนี่ครับ สุดยอดอีหลีรับรองแท้ครับ เวลาเอาไปลงพื้น
อ่า หรือว่าจะติดต่อมาเบอร์โทรได้ค่ะ
อ่าอ่ามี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 เบอร์โทรอยู่ในอันฉลากฉลากน้องพอดนี่มันจะมีเบอร์โทรพร้อมครับ
อ่า ศูนย์เก้าเก้า
นี่นี่มีอยู่มีมีมีอยู่มีบอกศูนย์เก้าแปดแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับนี่ครับมันมีเบอร์โทรอยู่ทางล่างของอันโลโก้เนาะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดจองไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทักแชทหาเด้อบ่ต้องเป็นกังวล หรือผู้ใดโทรมาเดี๋ยวผมจดบันทึกไว้แล้วผมจะโทรหา อ่าเฮาจะ
อ่าโทร โทรมาดีกว่าค่ะโทรโทรมาดีกว่า
อาจจะโทรมาดีกว่าเนาะ อ่า
เพราะ เพราะว่าจะได้แบบว่า อ่า เขียนใส่สมุด
อ่าบันทึก
บันทึก
บันทึกผู้ใด
เพราะว่าจะได้ส่งไปให้ค่ะมันความชัวร์
ผมอยากให้ทุกคนได้ล็อตแรกครับล็อตแรกเป็นเห็ดเชื้อเห็ดที่แบบโอ้สมบูรณ์แบบที่สุด เนื่องจากว่าตอนที่เฮาไปเก็บกันเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกอุ้ยเท่าหน้าคนพุ่นน่ะ
เพราะว่าเอาลงลงน่ะมีแต่ดอกใหญ่ใหญ่
วันนี้เอาลงถังหมดเลยบัดที่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีของอันน้ำเชื้อครับ
ค่ะ
มันเป็นสีเห็ดไปเลยเด้อครับวันนี้มันสิมีเชื้อระโงกส้มระโงกเหลืองนี่เฮาเอาลงนำกันเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนเอาเอาเชื้อเห็ดระโงกของเฮาไป
อ่า มันก็จะมีทั้งเหลืองทั้งส้ม
แม่น มันสิมีทั้งสองสีเลยทั้งสีเหลืองสีส้มบางเที่ยมันจะเกิดเป็นนานเดียวเลยก็ได้ถ้าเฮาเอาไปลงเชื้อนะเป็นสีเหลืองแล้วก็สลับส้มแล้วก็เหลืองส้มในดอกเดียวกันก็มี
ค่ะ อาจจะแบบผสมผสานแล้วก็จะงาม
แม่น แม่น
ค่ะ
งามบัดนี้อย่างสมมุติว่าถ้าเฮาใส่ปีนี้เด้อน้ำเชื้อครับใส่ลงดินปีนี้ปีหน้าค่อยได้เก็บเด้บ่แม่นว่าใส่ปีนี้แล้วได้เก็บปีนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าฟ้าวไปฮ้อนใจว่าลงแล้วเป็นหยังเห็ดคือบ่เกิดบ่แม่นบ่แม่นจังซั่นเด้ครับบ่แม่นเอ่อต้องเป็นปีหน้าครับ
มันต้องปี ข้ามข้ามปีค่ะ
ใส่ปีนี้ปีหน้ารีวิวมาให้ผมเบิ่งนำแหน่ถ่ายมาให้เบิ่งโลดเห็ดขึ้นนะบ่ต้องไปนั่นนะครับบัดทีนี้มันสิมีล็อตใหม่คือระโงกแดง แต่ว่าเฮาสิลองในสวนเฮาก่อนเนาะ
อ่าใช่ค่ะจะ
ระโงกแดงมาจากญี่ปุ่นเพิ่งได้มา
เพราะว่าต้อง
อ่า
ต้องขยายก่อนค่ะ
อ่าต้องขยายพันธุ์ก่อนเฮาค่อยสิเฮ็ดจำหน่าย
ค่ะเพราะว่ามันได้มาบ่หลาย
เออ
เพราะว่าต้องขยายพันธุ์ ถ้าผู้ใดสนใจก็คือสั่งได้เรื่อยเรื่อยค่ะ
โอ้ สั่งได้เรื่อยๆเฮาเฮาจะเฮ็ดเรื่อยๆแต่ว่าละไอ้หัวเชื้อล็อตนี่คืองามคักแท้โอ้ยเข้มข้นคักพุ่นน่ะอยู่ทางล่างครับ
แม่นค่ะ
มันเข้มข้นอีหลีเด้อครับต่างต่างเลยครับพอรู้จักเพราะว่าเวลากรอกเราจะรู้เลยว่ามันต่างกันอีหลีเอามาเบิ่งชัดๆแหน่โลโก้เพิ่น
อืม
อันนี้เป็นน้องพอดครับ ลูกชายคนน้อยนี่ครับ <laughs> มันบ่ชัดปานใด
ค่ะ
โอเคมันถึกแสงโอเคน้องพอดครับกับเห็ดละโงกแล้วเข้าใจได้เห็นอยู่เดี๋ยวผมจะลงในเฟซ บอกอีกแค่นึงนะครับทุกคน อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ค่ะ
เราถ้าผู้ใดมาเอาเชื้ออยู่บ้านก็จะมีอ่าต้นยางต้นยางนาเฮามันมีอยู่พันต้นครับตอนนี้มียอดจองอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย แล้วครับเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยเด้อถ้าคนใดอยู่ใกล้อยู่อำเภอโซ่พิสัยอยู่ผมอยู่บ้านโนนสว่างตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ถ้าขาดแคลน หรือว่าปลูกไปแล้วมันเหลือหน่อยเหลือบ่ถึงร้อยก็มาเอาได้เลยครับขี่รถมาเอาได้เชื้อเห็ดไปพร้อม หรือผมผมจำหน่ายต้นยางอยู่ที่เบี้ยละยี่สิบห้าบาทถ้าอยากให้ลงเชื้อให้พร้อมนี่ผมจะเพิ่มเป็นสามสิบบาทเด้อแล้วมาเบิ่งเองพร้อมว่าผมจะหยอดเชื้อให้พร้อมครับมาเบิ่งเลยค่อยสิหยอดให้ครับถ้าถ้า ผมมันบ่หยอดให้แล้วผมบอกว่าอันใส่เชื้อเห็ดแล้วก็ผมสิขายยี่สิบห้าคือเก่า เพราะฉะนั้นต้องให้เห็นว่าเฮาหยอดเชื้อแล้วค่อยรับไปครับโอเคเนาะทุกคน แล้วก็ถ้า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 มาก็น่าจะเป็นมื้อฮื้อที่ผมจะ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะมื้อนี้มื้อนี้กรอกได้แค่ร้อยกว่า
อ่า
มื้ออื่นนี่เฮาสิเริ่มกรอกให้มันครบ
เพราะว่า ก็คือ
ทุกคน
อ่า ได้ประมาณร้อย ร้อยขวดจั่งซี้ก็ ผู้ใด
อ่า
อันนี้ก็จะให้ให้ออเดอร์ก่อนค่ะ
จะ ให้ออเดอร์ก่อน ออเดอร์ผู้ใดสั่งจองก็ให้ก่อน
อ่าแล้วก็คือ คือสั่ง สั่งได้เลยค่ะ แล้ว ผู้ใด อั่น สะดวกโทรก็โทรหาได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะบอกเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ในไอ้ นี่ครับใน
ในหัว
อ่าอ่าเวลาเวลาผมจะโพสต์ผมจะพิมพ์อ่าเบอร์โทรไว้เด้อผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อ มาได้นะครับหรือ
โอเค
ทักแชทหาผมก็ได้เพราะว่า อ่าเฟซของผมก็จะเป็นลูกชายไอโตโน่ลูกชายกกคนบึงกาฬเด้อครับ อ่าถ้าเข้ามาถ้าผู้ใดท่านได้ติดตามก็ติดตามกันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันนำเพื่อเฮาสิได้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ใช้ เชื้อหัวเชื้อเห็ดละโงกที่มีคุณภาพเนาะน้องพอสหัวเชื้อเห็ดละโงกกระจายหัวเชื้อออกไปให้ปีหน้าผมอยากเห็นทุกคนได้เก็บเห็ดงามๆนะถ่ายมาให้เบิ่งเนาะมันค่อยเสียนั่นสวนผมก็สิเอาละโงกแดงลงก็สิได้โชว์เพื่อนๆแล้วก็ปีหน้าเฮาก็ได้ขายเชื้อเห็ดต่อกันอีกแล้วก็เพิ่มพูนกันไปเรื่อยๆผู้ใดอยากปลูกต้นยงต้นยางก็อ่ะมาหากัน
อา โอเค
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ